สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเจ้าตัวเล็กด้วย แล้วก็มากับแฟนครับผม สามคน
<laughs>
อ่าขาวโบ๊ะเลยครับผมเอาควันลนดู นี่ครับผม แจ่มครับผม สวยงาม ที่นู่นไม่มีน้ำเลย แต่ที่นี่มีครับผม
ใช่
สุดยอดเด้นะครับ <laughs> หวัดหวัดดีท่านผู้ชมยังลูก
ดูแบบนี้นะครับ
<laughs> อ่ะไปครับผม เดี๋ยวขอ ตีมิม หลังนี้แป๊บครับผม
น้องนางชอบเบาบาง
นี่ครับเห็นป่ะรุ่นเนี่ย เนี่ยที่ผมชี้ไปครับผม ไปเดี๋ยวผมเอากล้องซูมให้ดูก่อน ไปครับ
นะครับ
เนี่ยครับผม สวยงามมาก นะครับ ไปขอตีเลยครับผม อ่ะเสร็จแล้วครับผม ดูน้ำครับผม อ่ะไปหนู
พ่อหนูไปก่อนดีกว่าทางมันบอก
เอาไปให้แม่หนูเก็บ <laughs> เดี๋ยวดีจะไปสะดุดอะไรล้มเขาล่ะ ยิงไม่ค่อยจะได้อยู่ ไปครับผม หาใหม่ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ไม่เจอเจออันนี้ซะแล้ว
ตัดเลยครับน้องๆ
หลุดกลมบ่องเลยครับผม นี่ครับ
<laughs> ตัดเลย
<laughs>
ตัดเลย
ต่อครับผม ไปครับผมอยู่ต่ำๆเอง เลยหัวนิดเดียวครับผม ไปแต่ผมยืนอยู่ไกลหน่อย
ฟัน ต้องฟันหน่อยแล้วก็เอาน้ำมันอุดรู
สั่นเตะไป เจอของดีเขาแล้วครับผม
เฮ้หนูเจอแล้ว
นี่ตั้งใจมาตามเลยครับผม
หนูเจอแล้วพ่อ
มาหา แต่ก็เจอครับผม แต่น้ำจะดีหรือไม่ดีไม่รู้
โอ้โหหมด
ก็พอได้ครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เท่าล้อมอไซค์ครับผม
โอ้พ่อ
เดี๋ยวดูครับผม
รอยปาดหัวน้ำไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ปาดแล้ว
โอ้ย
อ่า นี่ครับผม
ต้องฟันเหรอเนาะ
ทรงนี้ อาจจะแก่ นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆครับผม
แกเงี้ยพ่อ
แป๊บครับผม กล้องไม่รู้เป็นไร ซูมไม่ได้ทุกที
โอ้น้ำไม่ใหญ่
เดี๋ยวดูใหม่ครับผม
อยากให้เยอะ
อ่านี่ครับผม ก็พอได้อยู่ครับผม นี่ครับ
โอ้ นั่นมันไหวพ่อครับ
โอ้โห ไม้ผุ อยู่กับไม้ผุด้วย
ก็ต้องตีไม่ได้หรอกพ่อ
ไป เดี๋ยวผม ขอลุยเลย เขาฟันต้นนี้แล้วเดี๋ยวโค่นลงมา ไปครับ นี่จับตัวเล็กเจอสองลังเลยหนู มองหน้าดิ ไอ้ยี่น่ารักว่ะ <laughs> แก้มป่อง นี่ครับผม รังแรก นี่ครับ อ่า นี่ครับผม ไปเดี๋ยวไปให้ดูรังใหญ่อีกรังนึงครับผม ไปครับ
เขาเรียกเขามามา
ไป รังใหญ่ตีง่ายกว่ารังเล็กหน่อยแต่จะลุ้นน้ำแล้วครับผมแต่เมื่อกี้ตีมาสองรัง นะครับน้ำดี น้ำสวยมากเลย นี่ครับผมรังใหญ่แต่
นี่ก็ล้างแล้วครับ
รู้สึกว่าจะล้างจะล้างแล้วด้วยเออ แต่จะเราจะดูน้ำไงครับผม
เพราะว่าหนูรู้ว่าทำไมมันมีน้ำเพราะว่ามันไปอยู่มุมกันข้างบนใช่ไหมพ่อ
อื ม อ่านี่ครับผมนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยครับผม อ่า นี่ครับผมใหญ่เดี๋ยวตีรังนี้ก่อนเลย ไปครับผมลุย อ่าลงแล้วครับผม พาดไว้ครับผมแก่แล้วนี่ครับผมดูยาวก็แขนไอ้คนเล็กอีกไอ้ตัวเล็กอีก <laughs> วัด
เทียบไม่ได้
ไปเอาหมวกบังอ่ะ ไป ปิดตาครับผมไปเดี๋ยวเอารังที่สองครับผมรังเล็ก
เนี่ยหนูเจอแม่เนี่ย
เอาน้ำหยอดไปนิดๆครับผมยังไม่เอาครับผม พาดไว้อย่างนั้นก่อนเดี๋ยว
ใช่
ค่อยมาเอาใหม่ ไปครับผมเออผมลืมบอกไป ผึ้งรังเมื่อกี้นะครับไม่ได้ตีครับผมเพราะว่าน้ำมันยังไม่มีแล้วก็ดูทรงแก่ด้วย ปล่อยไว้ก่อนครับผม
แต่ร้อยมัน
ไปครับ
ไม่เกาะหลัง
อ่านี่ครับผม อยู่ เดี๋ยวเขาฟักออกไปเขาก็ขยายไป ใหม่แล้วก็ ล้างไปครับผม ไปครับผมเกาะเต็มรังแล้วไปครับนี่หนึ่งรังครับผม ไม่ใหญ่ จะขอ เอา ฟันลนดูครับผมว่าน้ำจะดีป่ะ นี่ครับผมไม้เขตแล้วครับผม <laughs> กระเปาะ ไปครับผมเดี๋ยวขอ ลนดูก่อนครับ
เด็กน้อยครับ
อ่าสรุปน้ำดีครับผม
เด็กน้อยครับ
เนี่ยเอ้ยทำไม่ดี นี่ครับผม หยอดใหม่น้ำทั้งนั้นเลยในรูเนี่ยครับผมไป ไปหาใหม่ไปเรื่อยๆ
ดูกัญชาดูกัญชง
เอาเจออีกแล้วครับผมมิม ใหญ่ครับผม นู่นครับ ต่ำๆนี่ครับผม เบลเลอร์เลยครับผมไปขอลุยครับ
ขายได้สามร้อยเลยเนี่ย
เอานี่ครับผม โอ้โหกว่าจะเจอแบบนี้ครับผมหัวน้ำปิดตาสวยครับผม โอ้ยใบไม้บังครับผม นี่ครับผมยังไม่ได้ตัด แต่หัวน้ำใหญ่แน่นะครับ ไปเดี๋ยวขอลุยครับผม
ก็มึนมึน
อ่ะเสร็จแล้วครับผมดูหัวน้ำครับเป็นไงอ่ะหนูดูข้างหน่อยนี่ครับผมชั้นล่างเลยแต่แก่หน่อยไปครับผม ไปไปเรื่อยๆเอาเจออีกแล้วครับผม
แบบเหมือนผึ้งอะ
ตีรังใหญ่เมื่อกี้มาเจอรังนี้อีกแล้ว
ผึ้งอนาคตแต่ไม่เจอเลย เจอแค่รังเดียวโอ้ย
ดูนะครับ
โอ้ยแกยังไม่เห็นหรอกแม่สูงจะตาย
นู่นครับผม ไปขอลุยครับ อ่าลงมาแล้วครับผมดูครับผม
นี่ตัวอ้อม
สุดยอดสวยงามไปเก็บ
เร็วๆพ่อเร็วๆ
มาเดี๋ยวพอตัดคอนออกก่อนหนูจับไว้แน่นนะ
ครับ
เออ
โอ้หนักเนี่ยอันนี้อันนี้ออกเลย
ใบก็ติดไปอย่างนั้นก่อน เอาออกเอาใบนู้นออกไว้ก็ได้เนาะ ไปเดี๋ยวขอแต่งก่อนครับผมจะเอาใส่กล่อง เดี๋ยวไปหากันต่อ
ตัดตัด
เพิ่งมาลงครับผม แต่เข้าใกล้ไม่ได้แตนเยอะครับผมไป ดูใหม่ครับ
มาเอ็น
อ่ะตัวกินน้ำครับผม มิมครับ เพียบเลย นี่ครับผม มิมทั้งนั้นเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปหาดู กันใหม่ครับผมไปเรื่อยๆครับ ที่เจอไว้ตอนนั้นน้ำมันยังไม่มีครับผม เลยมา
เจอไม่หนูหนูเจอเจอแล้ว
ดูครับผม เอาควันลนดูรุ่นนั้นทีแล้ว นะครับ
หนูไม่ตี
เลย มาดูตอนนี้นะครับผมไปขอตีครับ
ตีไม่ตี
อ่ะลงมาแล้วครับผม สวยงามครับผมปิดตา <laughs> ดูทำหน้าด้วยอ่านี่ครับสวยครับดู มาติดเข้ามาในคลิปนะ อ่ะไป ไปกันอีก
อุ้ย
เจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม นู่นครับผมหัวน้ำ ได้เลยครับผมกิ่งอ่อนเลยความหนัก นะครับ ไปขอตีครับผม ไปครับ ตัวหึมเลยครับผม อ่ะเชื่อผมยังบอกว่า กิ่งอ่อนเลยก็ดูน้ำสิครับผม ไม่ชิ้นเล็กนะครับ ไปหาใหม่ครับผมไปกันเรื่อยๆครับนี่หนึ่งรังครับผม ไป เดี๋ยวขอตีเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วครับผม ขาวโบ๊ะหัวน้ำเยอะไป เอาใหม่
ต้นพุทราน่ะอีกหลัง
มีอีกไง อ่ะตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ไป
เริ่มมา
ไปดูอีก
เยอะเยอะเยอะไว้
ใหญ่ไงหนู
ลาก
โหอยู่กับดินเลย
เนี่ย
โอ้นู่นครับผม โหนี่หัวน้ำใหญ่ครับผม เดี๋ยวให้ดูครับ
หนูเจอแล้วเนี่ย
อานุ่นครับผม ไปขอตีครับ อ่ะออกมาแล้วครับผมนี่ครับมีเงินเต็มแผ่นหัวน้ำสวยครับผม ไป ไปครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากสับตะไคร้ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมตลอด ไปนะครับ ถ้าไม่มี คนดูก็มันก็ไม่รุ่งเนาะเรื่องทำ YouTube นะครับผมไปครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเจ้าตัวเล็ก ไปครับ